ข่าวสารแรกวันนี้นะคะ ไปดูเรื่องของการประชุมแล้วก็แถลงข่าวจากจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ได้มีการพูดคุยนะคะ ถึงเรื่องของการใช้มาตรการเชิงรุกค้นหาผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะคลัสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะสกัดกั้นยอดผู้ติดเชื้อให้มาเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเร็วที่สุดค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ได้มีการแถลงข่าวเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็มาตรการต่างๆ ในช่วงสถานการณ์การระบาด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ กล่าวถึงการแก้ไขสถานการณ์การระบาดในพื้นที่จังหวัดสงขลาภาพรวมค่ะว่า ขณะนี้มีจำนวนยอดผู้ป่วยนะคะที่มีการระบาดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จังหวัดจึงได้มีการกำหนดมาตรการหลักๆ 3 ส่วน โดยจะแบ่งเป็นในส่วนของมาตรการอย่างโรงงานอุตสาหกรรมที่พบผู้ติดเชื้อแล้ว สาธารณสุขก็จะเข้าไปดำเนินการมาตรการ Bubble and Seal ในโรงงานที่พบผู้ติดเชื้อทันที ส่วนโรงงานที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อค่ะ ก็จะมีการแต่งตั้งคณะทำงานออกตรวจ แล้วก็ให้คำแนะนำโรงงานต่างๆ ถึงมาตรการที่ได้มีคำสั่งออกไปจากจังหวัด โดยเฉพาะการคัดแยกคัดกรองคนงานการจัดระบบอย่างละเอียด ลดการสัมผัสให้เหลือน้อยที่สุด การให้โรงงานที่มีศักยภาพจัดที่พักคนงานค่ะ ให้มีรถรับส่งเพื่อส่งคนเข้าทำงาน เป็นบุคคลที่ปลอดเชื้อ แล้วก็จะมีการเชิญเจ้าของโรงงาน มาประชุมเพื่อรับข้อแนะนำและก็ตามข้อปฏิบัติที่เป็นคำสั่งของทางจังหวัด ในส่วนของชุมชนและหมู่บ้านที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการระบาดในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ คนงานที่ทำงานในโรงงานส่วนใหญ่จะเป็นคนในท้องถิ่น และคนในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงที่มาอาศัยในจังหวัดสงขลาและก็ทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับ เมื่อพบผู้ติดเชื้อก็จะดำเนินการคัดแยกตามนโยบายที่ให้ไว้กับอำเภอ เป็นสถานที่กักตัวในพื้นที่กำหนดเป็นศูนย์ local quarantine ส่วนผู้ที่เป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงต่ำค่ะให้กักตัวที่บ้านหรือว่า home quarantine โดยมีการกำกับติดตามจากทางอำเภอเพื่อให้เกิดเป้าหมายร่วมกัน คือการลดการสัมผัสกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ส่วนที่ 2 ในส่วนของหมู่บ้านนะคะ ก็คือการกำหนดแนวทางการสร้างหมู่บ้านเข้มแข็งสู้ภัยโควิด ให้คณะกรรมการของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนมีการประเมินพื้นที่ของตัวเองว่ามีการแพร่ระบาดหรือความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน และให้ดำเนินการตามมาตรการที่จะกำกับ เพื่อไม่ให้เกิดการระบาดในพื้นที่ และก็ให้วัดระดับความเสี่ยง หากระบาดรุนแรงก็ต้องมีการล็อกดาวน์ทั้งหมู่บ้าน แต่หากพบว่าติดแค่เพียงบางส่วนก็ให้ปิดเฉพาะบ้านบางหลัง เพื่อป้องกันการระบาดของโรค ห้ามไม่ให้มีการทำกิจกรรมขึ้นในชุมชน โดยเฉพาะกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ยังได้มีมติความเห็นชอบในการปิดพื้นที่เสี่ยงนะคะ เป็นไปตามข้อเสนอของอำเภอจะนะ นั่นก็คือการให้ขยายเวลาการปิดพื้นที่เสี่ยง ในพื้นที่เหมืองลิวงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ จนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ ขณะที่ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม การตั้ง Local Quarantine การจัดตั้งศูนย์กักกันชุมชนหรือว่า CIC ค่ะ จะเป็นสถานที่เอาไว้สำหรับรองรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และผู้ที่ติดเชื้อแล้วแต่มีอาการไม่รุนแรง โดยได้มีการมอบหมายภารกิจให้กับนายอำเภอทุกท้องที่และก็ท้องถิ่นต่างๆ จัดเตรียมสถานที่รองรับโรงพยาบาลสนามเพื่อใช้ในการรองรับผู้ป่วยให้เพียงพอ ซึ่งจะมีมาตรการดูแลอย่างใกล้ชิดและก็เข้มงวด ขณะที่จากกรณีการสอบนักเรียนทหารที่กองบิน 56 ในอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะคะ ที่จะมีผู้เดินทางมาจากหลายพื้นที่ รวมถึง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้มีเงื่อนไขและมาตรการในการเข้าพื้นที่ และการเข้าพักในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยจะมีการคัดกรองตรวจโรค แล้วก็ต้องมีการสวอปรายงานตัวกับเจ้าที่สาธารณสุข ทางนี้ได้มีการเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาให้มีมาตรการในการควบคุมการระบาด โดยการดำเนินการสอบจะแยกเป็นรายจังหวัด และไม่ให้มีการสัมผัสร่วมกันระหว่างผู้สอบแต่ละจังหวัด แล้วก็จะมีทีมแพทย์จากกองบิน 56 คอยตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง ส่วนในเรื่องการเปิดการเรียนการสอนนะคะในโรงเรียนต่างๆ ก็จะยังคงใช้รูปแบบเปิดสอนในระบบการเรียนนอกโรงเรียน หรือว่าเรียนที่บ้านหรือว่าเรียนออนไลน์นั่นแหละค่ะ ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีโรงเรียนไหนนะคะที่ยื่นเรื่องขออนุญาตเปิดเรียนแบบเรียนปกติ สำหรับการฉีดวัคซีนนั้นก็มีข้อมูลนะคะจากทางด้านของรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ ที่บอกว่าตอนนี้ภาพรวมการฉีดวัคซีนในจังหวัดสงขลาจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ฉีดวัคซีนนะคะในเข็มที่ 1 ไปแล้วเกือบ 11,000 ราย หรือคิดเป็น 13.26% ขณะที่เข็มที่ 2 นะคะ ตอนนี้มีผู้ฉีดไปแล้วประมาณ 4.59% ขณะที่ภาพรวมของการจองฉีดวัคซีนในจังหวัดสงขลาตอนนี้มีมากกว่า 256,000 รายค่ะ ขณะที่การเดินหน้าในเรื่องของการตรวจติดตามนะคะสถานประกอบการเกี่ยวกับการปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาก็ยังคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทางจังหวัดยังคงเอาจริงเอาจังและก็ใส่ใจกับเรื่องนี้ โดยทางด้านนายวงศกรนุ่นชูคันค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาล่าสุดวันนี้มีการนำคณะเจ้าหน้าที่ลงไปติดตามตรวจสอบการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคในสถานประกอบการประเภทโรงงานนะคะโดยลงไปที่บริษัท Panel Plus จำกัดและก็บริษัท S-Pack and Print จำกัดมหาชนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งสำหรับบริษัท Panel Plus จำกัดเป็นโรงงานผลิตแผ่น Particle Board ค่ะมีพนักงานกว่า 1,000 คนแบ่งเป็นการทำงานในลายการผลิตเป็น 3 กะซึ่งการลงพื้นที่ตรวจสอบในครั้งนี้นะคะก็ได้เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของพนักงานรวมไปถึงความเข้มงวดในแผนงานของโรงงานดังกล่าวว่ามีการวางแผนอย่างไรบ้างโดยล่าสุดทางโรงงานได้มีการวางแผนโดยการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันและควบคุมสถานการณ์ในโรงงานเพื่อดูและก็เฝ้าระวังในด้านต่างๆในขณะที่การปฏิบัติหน้าที่รวมถึงการใช้พื้นที่ในโรงอาหารการกำหนดระยะห่าง การมีที่กั้นแยกของใช้ส่วนตัว แล้วก็มีการกำหนดจุดทิ้งขยะติดเชื้อค่ะ เพื่อให้ฝ่ายพยาบาลดำเนินการคัดแยก รวมไปถึงการกำหนดคัดกรอง และก็ซักถามข้อมูลการเดินทางของพนักงานทุกๆ สัปดาห์ รวมถึงพนักงานขนส่ง หากมาจากพื้นที่เสี่ยงก็จะมีการสอบสวนเพื่อประเมินความเสี่ยงด้วย การจัดตั้งกลุ่มนะคะเพื่อที่จะรายงานข้อมูล และก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการต่างๆ รวมถึงคำสั่งของจังหวัดให้กับพนักงานได้รับทราบ และก็มีมาตรการห้ามพนักงานออกไปในพื้นที่เสี่ยง เว้นแต่ความจำเป็นและต้องขออนุญาตหัวหน้างานก่อน รวมถึงจะมีการจัด Work from Home ในแผนกที่สามารถทำงานได้ นอกจากนี้นะคะทางบริษัทได้มีการวางแผนกรณีผู้ติดเชื้อ หรือมีพนักงานกลุ่มเสี่ยงค่ะ ซึ่งได้มีการเตรียมพื้นที่สำหรับกักกันตัวในโรงงาน พร้อมแผนเยียวยาในการให้ความช่วยเหลือ อีกทั้งขณะนี้ทางบริษัทพยายามจะนำหลัก Bubble and Seal มาศึกษา และก็วางแผนในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ซึ่งการลงพื้นที่ของคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดในครั้งนี้ค่ะ ก็พบว่าทุกโรงงานนะคะมีความตื่นตัว และก็รับมือกับมาตรการต่างๆ เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาวันนี้นะคะ ที่บริเวณชุมชนบาลาเสาะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ก็มีการประกาศคลายล็อกดาวน์เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่มีการล็อกดาวน์มาตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน หลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อในชุมชน ซึ่งวันนี้นะคะนายชัยพรนิยมแก้วนายอำเภอเมืองสงขลาพร้อมด้วยนางสาวสุภารัตน์บุญสมรองนายกเทศมนตรีนครสงขลาค่ะ และก็เจ้าที่จากโรงพยาบาลสงขลาเจ้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ร่วมกับอสมนะคะไปเปิดชุมชนบาลาสอก9เส้งค่ะ หลังจากที่จังหวัดสงขลาได้มีคำสั่งล็อกดาวน์ชุมชนก่อนหน้านี้เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ พร้อมทางให้มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกกลุ่มเสี่ยง เพื่อไม่ให้เชื้อแพร่กระจายออกสู่วงกว้าง โดยการเปิดชุมชนในวันนี้นะคะ ทางด้านนายอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ได้กำชับให้ประชาชนทุกคนเข้มงวดในมาตรการป้องกันและควบคุมโรค และก็ให้ดำเนินชีวิตแบบ New Normal ค่ะ เพื่อป้องกันการระบาดของโรค นอกจากนี้นะคะทางนายอำเภอเมืองสงขลาได้มีการขอบคุณเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนตลอดช่วงที่มีการล็อกดาวน์พร้อมทั้งยังได้มอบเกียรติบัตรและของที่ระลึก ให้กับจิตอาสาและอสมค่ะที่ร่วมการปฏิบัติหน้าที่ณกองอำนวยการเฉพาะกิจโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ